ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนท้ายๆของเขาแหลมหญ้า เพราะว่า
เป็นอุทยาน
เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะก้น
ไปอุทยาน กุ้งเป็นปูเป็นครับผม
8 ขีดจ้ะ 8
เอาอันนี้ครึ่งโลเอาอันนี้
ครึ่งโลพอ
ได้ครับ เอาแค่พอทาน
อ่า
พอเหลือแล้วมันเป็นภาระ
ใช่
อืม
แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่
อันนี้ชิ้นเล็กเหรอ
พอเหลือแล้วมันต้องมาคอยเติมน้ำแข็ง
เอาน้ำจิ้มรสอะไร
สามรส
สามรส
สามรสแบบไหนครับ
เอาไหนอร่อย
สามรสมันก็จะมีหวานปน
เอาเปรี้ยวเผ็ดดีกว่า
อ่า
คนก็ชอบแซ่บๆกินไก่พวกนี้มันต้องเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
เผ็ด
ใช่เพราะไอ้พวกนี้มันหวานอยู่
ๆครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับผม
อือกันสองคน
เดี๋ยวเราไปทำ เมนูกันครับ เดี๋ยวนี้เราไปทำในครัว
ไป
สวัสดีครับนี่เป็นครัวริมทะเลนะครับที่พักของเรานะครับนี่เมนูวันนี้เราจะมี หอยนางรม นี่ครับ หอยนางรม อันนี้เป็นกุ้งครับ กุ้งครับอันนี้เป็นหมึก ตัวใหญ่ๆ นี่ครับเดี๋ยวเราไปล้างหมึกกันก่อนครับ ล้างกุ้งก่อน นี่ครับ หมึกกระดองสดๆ โอ้ ใช่ นี่ครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด กรอบ หอยนางรม หอยนางรมคำโตๆครับ หวาน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Happy
Happy sae ก้นอ่าวหาดแม่รำพึง จังหวัดระยอง ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนท้ายๆของเขาแหลมหญ้า เพราะว่า
เป็นอุทยาน
เนี่ยตรงเนี้ย น่าจะก้น
ปลายอุทยาน
ปลายอุทยาน ถ้าแพนกล้องไปที่ แพนนะ ตรงเนี้ยมันจะมีถนน ขับเข้าไปข้างในอ่ะ น่าจะไปทะลุอุทยานเพราะเราเห็นเขาขับรถไป
อ๋อ
ส่วนการเดินทางมาต้องรอให้น้ำลดก่อน
ถึงจะมาได้ใช่ไหม
ใช่ ประมาณ5 โมงเย็นน้ำลด ดูทะเล แล้วก็ไป อันนี้คือทางมา
ทางมานะครับริม
ต้องขับรถเลาะหาดมา
ชายหาดมาเลย
เลาะริมชายหาดมาถึงจะเข้ามาได้ เราเช่าห้องเราก็จะได้แค่ห้อง แต่ว่าปิ้งย่างได้ ถ้าอยากปิ้งย่างต้องซื้อของมาเอง เขามีครัวให้
นี่ครับครัวตรงไฟแดงๆเลยนะครับมีครัวมีชุดอุปกรณ์
มีครัวให้ทำ
ของครัวทำการกินได้หมดเลยนะครับ
หรือว่าจะโทรสั่งอาหาร เพราะมันมีร้านอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเขามาส่ง แต่ถ้าใครอยากทำเอง ปิ้งย่างเอง ซื้อมาได้
ครับ
ตลาดอยู่ใกล้ๆเลย
ครับเป็นตลาดอะไร
ตลาดบ้านเพ
ตลาดสดบ้านเพ้
ไปซื อตลาดบ้านเพมา แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามา ให้เขานึ่งให้ด้วยก็ได้ แต่ถ้าอยากย่างก็ต้องซื้อถ่านมาเอง
ครับเพราะว่าที่นี่มีเตาย่างให้นะครับ
แต่ไม่มีถ่านนะ ต้องซื้อถ่านมาเอง
ต้องซื้อถ่านมาเอง
น้ำแข็งถังมี แต่ต้องซื้อน้ำแข็งมาเอง อยากกินเบียร์ก็ซื้อมาเอง
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีหอยนางรม อันนี้ชุดละ100
ชุดอร่อยครับหอยนางรม
ปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกสด
แล้วก็กุ้ง
กุ้งสดปลาหมึกสดนี่เราซื้อกันมาเองเลยนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะไปย่างกุ้งปลาหมึกกันเลยนะครับไป ครับนี่เราจะมาย่างกุ้งกันก่อนนะครับ บรรยากาศชิลๆย่างกุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ไว้นี่ก่อนครับย่างปลาหมึกด้วยเนาะ
จานก็จะแตกนะ
ย่างปลาหมึกด้วยเนาะ
ยัง
ปลาหมึกตัวโต อันนี้หมึกอะไร หมึกกระดอง
หมึกกระดอง
ไม่ได้จุ่มนั้นเลย ซีอิ๊ว นี่ แผนกล้องดูล่าง ซี
ไม่ต้องซื้อมาเยอะนะคะ ซื้อมาพอทาน กินเหลือแล้วมันไม่ทิ้ง กินแบบพอดีพอ
นี่ครับ กุ้งปลาหมึก ตัวโตๆเดี๋ยวจะย่างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู อืม อืม อร่อย
ปอไหน
อืม
ก่อนมาทาง เขาอยู่ตรงไกล
อ๋อ
อะไร อืม อืม